ทั่วโลกเขาแบ่งประเทศออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับ จะเป็นกลุ่มที่เจริญ ครับ พอกลุ่มที่เจริญเนี่ยนะครับเขาจะมีการบริหาร ในลักษณะที่เขาเรียกว่ามีการถ่วงดุล ฝ่ายทางด้านรัฐบาลคือการคลัง มักจะมองด้านของการใช้จ่ายซึ่งก็เป็นอันตราย ขณะเดียวกันการถ่วงดุลก็คือให้ทางการเงินช่วยในลักษณะช่วยเบรกเอาไว้จะเป็นประเทศที่มีการพัฒนาเจริญและประเทศเหล่านี้มักจะไม่มีปัญหาอาจจะมีปัญหาชั่วคราวบ้างอันนี้แล้วแต่แต่กลุ่มหนึ่งเป็นประเทศที่แบ่งแยกออกมาเป็นสองกลุ่มครับ นะครับแต่สองกลุ่มมีลักษณะอย่างเดียวกันคือเป็นเผด็จการแต่ว่าเป็นเผด็จการสองแบบครับแบบหนึ่งเป็นเผด็จการแบบที่ว่าชัดๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างประเทศในคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยอันนั้นแหละครับ อย่าว่าแต่รัฐบาลเลยรัฐบาลยังไม่มีอำนาจเลย กลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดคือพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศคอมมิวนิสต์แท้ๆเลยประธานาธิบดีนายกไม่มีความหมายเลขาธิการพรรคและพวกนี้ไม่ต้องพูดอ่ะมันคุมทางแบงก์ชาตินะครับอยู่ที่ตรงนี้การประเภทหนึ่งเหมือนกับเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งแต่เสร็จแล้วนะครับก็เป็นเผด็จการเสียงข้างมากซึ่งภาษาทุกวันนี้เขาเรียก illiberal คือเป็นประชาธิปไตยที่ไม่มีการถ่วงดุลประเทศเหล่านี้มีจำนวนหนึ่งแต่ทุกประเทศจะมีปัญหาทั้งนั้นเช่นยกตัวอย่างง่ายๆประเทศอย่างตุรกีรัฐบาลก็พยายามคุมแบงก์ชาติแล้วก็พอพยายามให้แบงก์ชาติเนี่ยคุมไปคุมมาเศรษฐกิจกำลังจะพังปล่อยให้มันพังแต่ได้คะแนนเสียงแต่ในที่สุดเศรษฐกิจพังเงินเฟ้อขึ้นไปเป็นร้อย หรือกลุ่มอีกพวกหนึ่งอยู่ในลาตินอเมริกานั่นน่ะเห็นชัดเลยอาร์เจนตินาเวเนซุเอลาอันนั้นคือรัฐบาลเข้าไปคุมพอคุมปั๊บเนี่ยไม่มีเบรกพอไม่มีเบรกพอใช้จ่ายปั๊บไม่มีเบรกประเทศที่ เป็นปัญหาเพราะฉันบอกได้คุณจะเอาแบบไหนล่ะถ้าเป็นประเทศที่เจริญจะมีการถ่วงดุลแบงก์ชาติกับรัฐบาลจะทำหน้าที่ไม่ได้ปรองดองกันในประเทศที่แบงก์ชาติกับ กับรัฐบาลปรองดองกันจะเป็นประเทศที่มีปัญหาเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วรัฐบาลนะจะมักจะเป็นตัวที่ต้องการหาเสียงเอาเรื่องการเมืองเป็นตัวตั้งจ่ายจ่ายจ่ายแต่ขณะเดียวกันถ้าจ่ายไม่มีเบรกในกรณีประเทศมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีองค์กรอื่นซึ่งก็คือแบงก์ชาติมาช่วยเบรกเอาไว้นะครับในกรณีนี้ก็จะปัญหาก็จะไม่ลุกลามไปใหญ่โตกับประการที่สอง
ครับ
มันไม่ใช่เบรกอย่างเดียวบางกรณีแบงก์ชาติกับทางด้านรัฐบาลช่วยกันนะครับช่วยกันแต่ว่าต่างคนอิสระเช่นอย่างในอเมริกามาถึงจุดจุดหนึ่งทางด้านการคลังเนี่ยนะครับชักจะไปไม่ไหวแล้วนะครับพอไปไม่ไหวปั๊บแบงก์ชาติอาจจะช่วยสงจากตอนที่เกิดวิกฤตนะครับไอ้ตรงเบอร์เมอร์เกอร์แบงก์ชาติก็โดยการอัดฉีดเงินนะครับเข้าไปสู่ระบบแต่ดอกเบี้ยต่ำมากเลยซึ่งในนี้ก็คือคิดว่าเฮ้ยถ้าประเทศนะทางด้านของเอ่อการคลังแย่ในกรณีต้องเป็นตัวช่วยกับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นที่ถกเถียงเหมือนถึงเมืองไทยก็คือว่าต่างคนต่างต้องมาดูในอเมริกาเหมือนกันขณะนี้อเมริกาเนี่ยครับอยู่ในช่วงซึ่ง มาถ้าไปว่ากันไปแล้วมีการถกเถียงรัฐบาลไบเดนอยากให้ดอกเบี้ยลดลงเพราะจะได้คะแนนเสียงแต่ทางด้านแบงก์ชาติบอกว่าให้ลดไม่ได้เพราะเงินเฟ้อมันยังเป็นลักษณะเหนียวอยู่เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ต่างคนก็ต่างไม่ว่าอะไรทางด้านแบงก์ชาติเขาไม่ใช่มองในเรื่องของดอกเบี้ยต่ำหรือไม่ต่ำเขามองหลายเรื่องเพราะว่าเพราะว่าถ้าลดดอกเบี้ยปั๊บเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเกิดระเบิดขึ้นมาแก้ไม่จบนะครับของเราเนี่ยนะรัฐบาลอยากให้ลดแต่แบงก์ชาติเขาก็มองว่าเฮ้ยอย่าไปมองเรื่องของไอ้ตัวแบงก์ลดเพราะว่าจริงๆนะการลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยกระตุ้นและจริงๆเศรษฐกิจของมันขยายตัวได้อยู่แล้วแต่ว่าการลดดอกเบี้ยปั๊บนะฮะในช่วงที่ยังมีความไม่แน่นอนทางด้านเงินเฟ้อเพราะอะไรที่รัฐบาลเงินเฟ้อต่ำเนี่ยมีการติดลบเพราะรัฐบาลไปลดเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้ทางด้านของไอ้ตัวพลังงานอีกหน่อยพอปล่อยปั๊บเงินเฟ้อมันคือสูงขึ้นสองอีกด้านหนึ่งก็คือเงินดอกเบี้ยในต่างของดอกเบี้ยของเราเนี่ยต่ำมากนะฮะในอาเซียน สองจุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าเมืองนอกยังไม่ลดในกรณีถ้าไปลดขึ้นมาปั๊มมันอาจจะมีผลกระทบต่อการขยับอันที่สามสิ่งที่กำลังเป็นห่วงนโยบายการคลังของเรามีปัญหาจะมีเรื่องของดิจิทัลซึ่งจะทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มจาก หกสิบสอง เป็น หกสิบสี่ และก็ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะขณะเดียวกันพอตัวที่ปล่อยปละถ้าหากว่าทางด้านการเงินปล่อยปละอีกความมั่นใจของต่างชาติจะมีปัญหาเลยเพราะว่าคุณดูสิทำไมหุ้นถึงแย่ทำไมหุ้นยังไม่ฟื้นตัวสักทีเพราะต่างชาติมีความรู้สึกว่าทางด้านการคลังนะมีเรื่องของการใช้จ่ายนะครับแต่ขณะเดียวกันไอ้ตัวรายรับยังไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวเบรกอีกตัวหนึ่งทางด้านของแบงก์ชาติในกรณียิ่งจะมีปัญหานี่คือสิ่งที่แบงก์ชาติมองกับอีกส่วนหนึ่งเรามีหนี้ครัวเรือนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะการลดดอกเบี้ยดังนะอาจจะมองเออจะได้ลดต้นทุนของ หนี้แต่การลดในตัวหนี้มันเท่ากับเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยเพิ่มหนี้ขึ้นมาอันนี้คือเหตุผลหลายๆประการกับอีกอันหนึ่งเรายังไม่รู้ว่า เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์จะจบยังไงปัญหาน้ำมันจะเป็นยังไงความไม่แน่นอนเหล่านี้คือเหตุผลที่ทางด้านแบงก์ชาติมีความจำเป็นที่จะต้องคงดอกเบี้ยเอาไว้ก่อนนะครับและรัฐบาลเองเศรษฐกิจก็ไม่ได้บอกว่าย่ำแย่มีการฟื้นตัวถ้าไม่มีเรื่องของดิจิทัลเนี่ยขยายตัวได้ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดหก เอาดิจิทัลเข้ามาเพิ่มได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าและรัฐบาลก็มีงบมีอีกส่วนหนึ่งกระตุ้นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์รัฐบาลเองสองตัวนี้รวมกันนะฮะไม่ต้องทำอะไรเลยอัตราการเติบโตขยายตัวได้สองเพราะฉะนั้นถ้าภาวะปกติอยู่ที่ สองจุดสี่ จะขึ้นมาที่สี่ นี่คือเหตุผลที่แบงก์ชาติอธิบายเฮ้ยตัวนี้ยังไม่มีความกระตุ้นและโดยปกติการลดดอกเบี้ยไม่ได้เป็นตัวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าเป็นการช่วยลดภาระลงไปบ้างเท่านั้นเองเพราะการจะช่วยเหลือเศรษฐกิจจริงๆต้องมากระตุ้นด้วยเรื่องของมาตรการทางด้านการคลังในด้านมาตรฐานเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็ขอเรียนว่า ถามว่าใครเบรกใครผมก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาประเทศไหนเป็นตัวตั้งถ้าเอาประเทศที่มันดีๆในกรณีจำเป็นอย่างยิ่งรัฐบาลกับทางด้านแบงก์ชาติควรจะเรียกว่าเป็นอริกันเพราะถ้าเป็นพันธมิตรกันประเทศชาติแย่นอนแต่จะเป็นอริกันเป็นสองแบบแบบหนึ่งเป็นอริแบบทุกคนมีความรู้สึกต่างคนต่างไม่เห็นด้วยแต่ไม่ว่าอะไรกับอริประเภทหนึ่งก็คือเข้าไปมีความรู้สึกเอ้คุณควรจะอยู่หรือคุณไม่จะอยู่อันนี้แล้วแต่ประเภทว่าเราจะอยู่ประเทศไหนครับ
ครับ